ขอบคุณค่ะ FC ค่ะ เจ้กรกลับมาแล้วเลยค่ะ ว่าจะแต่งงานหลานสาวแล้ว มันนี้อยู่บ้านขามเลียงนะคะ ตำบลขามเลียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดสารคาม
อันนี้ของไอ้มา อันนี้ของไอ้มา
ลูกกัน ลูกกันเลย
ลูกกันไม่อยู่ครับ ลูกกันไม่อยู่ครับ
สวัสดีสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการครับ
ลูกกันนะคะ ทีมเวทีค่ะ กำลังขนเหล็กลงค่ะ เรื่องกลางเวทีมาแล้วเลยค่ะ มหาสารคาม แถว มข. ค่ะ กันทรวิชัย วันนี้อากาศแดดร้อนค่ะ ผู้นำทีมงาน ผู้นำทีมงาน เอ็ดดี้ ศรีปทุมค่ะ ปูด
จ้า
หอมเลย
ยิ้มแล้ว มีน้ำพร้อมแล้ว
หอมไปใส่ ทำไมลงทานนี่
ลงทานนี่เดี๋ยว
ทำไมลงทานนี่ เบิดไปจะไปลงทาน
ครับ เอาไปไหนครับ
เดือนกันยา นส.อ้อย เดือนกันยา เป็นจำนวนเงินอีก 100 บาทนะครับ บัดนี้สิได้แข่งความใน
บ้านขามเลียง ตำบลขามเลียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม
งานก่อน ให้แก่ญาติพี่น้อง ผู้ตายแล้วแม่เอ้ย แม่ผัวเอ้ย ที่เจ้าทานให้
น้ำอ้อยค่ะ
ที่ไปหาพ่อแม่ ที่ไปหาญาติพี่น้อง ขอให้ถือตั้งแต่ไม่ค่อยแย่ทุกตัวเลย ปันว่าหลวงวิญญาณของพ่อ บุญแม่สมบูรณ์ผู้ความคุ้มพ่อคำนี้ แม่ศิลาโอตาแสง แม่ประยุทธ์ อำพันธ์เรื่องกันยา นส.อ้อยเรื่องกันยา ดอกบาน ตกอยู่ในอบายนะครับในเป็นที่อยู่ป่าดงคงไม่ หรือได้ไปดีแล้วแนวใดก็แล้วแต่บุญกุศลของแม่ ที่ได้ทำบุญในครั้งนี้จงนั้นอยู่ สวัสดีมาเด้อสถาน
นี่เป็นบุญพระเวทนะคะ
เอาต่อมาดีก็มีแม่สุวรรณนี่สิงห์ธนีเพื่อแต่มาท่านให้เป็นปัจจัย100 บาทที่ให้พ่อไข่ ดอนเมืองเพียงนอกกาเมมาดอนเมืองเพียงพอ พุทธเอียนฮะ พอคุณเอียนแซ่เงาแม่ใบดอนเมืองเพียงผู้ที่ตามแม่ไม่น้อง
ก็ได้เอาสารข่อยถังน้ำมัน
ผู้ที่ตามหน่อยท่านตาย
มาโจยเห็นปะ ข่อยแข็งแข็งข่อยไหม
เราคือ
ข่อยโจยดาวไปอ่ะ
ทางพา ดวงวิญญาณของพวกคนดี ตกอยู่ทางใดก็มีสังคมให้มารับเอาของตัวนั้นคือที่แท้ ห่วง ทั้งตัด ตัว มา ในช่วง ความคือว่าแล้วทั้งคนนั่งอยู่ ใน
ไอ้คนมาหาบ้านมา
จอถึงเรื่องร้อยบาทก็
หืม
มาหาแม่
เลย
หาอย่าง
มาบ้านมาบ่
ฮะ
มาหาบ้านมาถึงสนองก็ไปเรียนมาหา
มาแล้วไปซักผ้า
บ้านเราลงบ้านแล้วมา
เอาต่อมาดีกับมีคุณนิตยาหอมสมาหะเพื่อแต่มาท่านให้เป็นปัจจัย90 บาทท่านเพียงให้พ่อคน เรือ กองบุญหมดดอกกาแม่ห้ากองบุญหมดดอกตกกองบุญหมดดอกบ้าน โอ้สิบ่ละไปจากข้าบอกจากที่มองข้า ตายแล้วตา จนได้มาโมทนาน้ำยาผู้ตาย จากที่อาญาที่น้องผู้ชายกันดี
ขาดอะไรเห็นปะ
ก็ไปเรื่อง ที่
ถอยบ้านได้จากหมื่นวิว หืม ถอยบ้านได้จากหมื่นวิว ในพ่อมือมันถอยไปบ้าน
ไอ้ก่อน
ถอยบ้านได้ยอดวิววะ
บ้านเดี๋ยวทายอยู่ ขึ้นกับว่าเป็นไร
มาทายยังมือดิ
บ้านทายอยู่นี่
มือว่ามือสองมือที่แล้วไหม
ทายอยู่ทายเสมอละ ทายอยู่ผู้หญิงอะไร ทายอยู่ผู้หญิง
น้อง คลิปนี้
เอาต่อมานี่ก็มีแม่มวยท่าสิ่งเงินคนใดมาท่าใดเป็นปัจจัย100 บาทถ้าคุณได้ตัวสอนเมธาถ้า
การแดดเปรี้ยงนะคะ เจอกันนะคะเดี๋ยวทายไหมค่ะ คลิปหน้าเจอกันไหมเลยค่ะบ่แล้วเจอกันไหมเลยค่ะนี่เราก็ลงไปทีค่ะขอบคุณค่ะ